ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์นะคะ โดยใช้ไฟล์แปลงตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ท่านเปิดไฟล์แปลงขึ้นมา และเปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะคะ ที่จะแปลงเข้าไฟล์ใหม่นะคะ ให้ท่านไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองค่ะ ไปเลือกกรอง เลือกทั้งหมดนะคะ ให้ติ๊กถูกที่คำว่าแสดงและคำว่าว่างนะคะ ไปที่คอลัมน์ บี หก ค่ะ คัดลอกข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ บี หก นะคะ จนถึงคอลัมน์ K นะคะ ไปสิ้นสุดที่แถวสุดท้ายนะคะ เทคนิคในการคัดลอกคอลัมน์นะคะ ก็บางท่านอาจจะใช้ Shift Control แล้วกดลูกศรลงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้คลิกขวาค่ะ กดคัดลอก ไปที่ไฟล์แปลงค่ะ มาที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองเดิมนะคะ ไปที่คอลัมน์ บี หก ค่ะ คลิกขวา วางนะคะ หรือจะวางค่าก็ได้นะคะ หลังจากนั้นไปที่กรองนะคะ ติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ให้เหลือเฉพาะแค่คำว่าแสดงนะคะ กดตกลงค่ะ ให้ตรวจสอบยอดยกมา รายการระหว่างเดือนและยอดยกไปนะคะ ว่าตรงกับไฟล์เดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้ตรวจสอบแล้วนะคะ ก็ตรงกับไฟล์เดิมนะคะ ช่องรวม หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ไฟล์เดิมนะคะ เลื่อนไปทางขวา ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ อย่าให้มีช่องว่างของแต่ละช่องนะคะ บางท่านบันทึกบัญชีมานะคะ แล้วก็มันจะมีช่องว่างนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการลบช่องว่างออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเลขที่บัญชีว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ยอดรวมทางด้านเดบิตถูกต้องไหม เสร็จแล้วให้ไปที่คอลัมน์ เอ สาม ค่ะ คัดลอกข้อมูลจากคอลัมน์ เอ สาม ยาวจนไปถึงคอลัมน์ G นะคะ คลิกขวา คัดลอกค่ะ ไปที่ไฟล์แปลงค่ะ และไปที่ รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีเดิมนะคะ ติดกับชีตผังบัญชีและงบทดลองเดิมค่ะ ไปที่คอลัมน์ เอ สาม ค่ะ คลิกขวา ให้ใช้วิธีการวางค่านะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปดูผลลัพธ์นะคะ ที่ชีต ผังบัญชีและงบทดลองตามวหนึ่งศูนย์เก้านะคะ แล้วก็มาเลือกกรอง ติ๊กคำว่าแสดงนะคะ ไฟล์ก็จะแปลงมาเป็นไฟล์ใหม่นะคะ ซึ่งยอดยกมา สอง ช่องนี้นะคะ คอลัมน์ F และคอลัมน์ G ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นยอดยก มา ที่เราจะนำไปวางในไฟล์ใหม่นะคะ ยอดจะต้องตรงกันกับยอดยกไปนะคะ รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีก็เช่นกันนะคะ ก็จะแปลงเป็น ชื่อบัญชีและรหัสบัญชีตัวใหม่ตามวหนึ่งศูนย์เก้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ